บอดนี้
ทั้งร้องทั้งแหล่บานนี่
เอื้อยเบลเจ้าของสหยันยนต์เพิ่นเอากล้วยมาพร้อมด้วยรางวัลหนึ่งพันบาท บ่ได้ขาดดีๆตัวเจ้าให้ปอนมา
โมแมนมาฟังพระแหล่เทศ
เออแถมพรเจ้าภาพซะก่อนตัว
เทศแหล่
ส่วนเงินพันนี่นาลากสิบอดอกไปใส่ สิไปใส่ค่าเลขศูนย์ศูนย์ดอกนี่นา ส่วนว่ากล้วยอยู่ข้อนี้เด้อนาสิเอาให้นักดนตรี ซุ่มเขาเจ้าบ่ค่อยเป็นหนี้ ส่วนเงินนี้
เอาให้จบ
ให้ลาเนาะแม่เนาะ
เอาให้จบเอาให้จบ
เออ นา
นี่ดาว
เอ้ยโอ้
เอ้ย ห่วย
โอ้ย อาติโด ขอบคุณซอเบลนะครับเด้อสหยางยนต์สาขาน้ำพองและก็ขอนแก่นนะครับเจ้าภาพใหญ่ของเราวันนี้นะครับผมโอ้ยบนใหญ่บนหนุนนำคำจุนเด้อเอ่ยเด้อโอ้ยได้บนน้ำกันหลายๆโอ้ ลีโอว่าซอยอายเวลา กล้ามขึ้นบัดนี้ละ อ้าว เออมันสลาดเว้ย มันเอาทั้งใหญ่เนาะ ขออะไรกลุ่มจับแต่ทั้งหน่อยอยู่ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจพี่น้องแฟนๆมอมไห่บาวเอนุชาศิลปินเฮาหลายผู้หลายคนหลายรูปแบบการแสดงเมื่อนี้เอามานะครับคัดสรรมาบอกอย่างดีเลยปีนี้นะครับผลงานการแสดงอย่างพี่น้องได้ครบทุกรสชาตินะครับปีนี้กับบ่าวท่องเบียดทับถนนนะครับมาร่วมเดินทางกับทีมงานเด้าฟ้าปีนและก็น้องสาวหลาวิการดาเด้าฟ้าปีนนะครับผมมาสั่งสรรค์ผลงานการแสดงซอยกันบนเวทีเด้าฟ้าปีนแห่งนี้ครับขอบคุณพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านผู้ให้แรงเชียร์แรงใจเดินทางมาจากทางไกลทางไกลได้มือนี้ขอบ